ชีวิตมีขึ้นและก็มีลง เวลาขึ้นอย่าหลง เวลาลงอย่าท้อ จงฝากชีวิตไว้กับสติและปัญญา อย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็น เป็นธรรมดาที่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราจะรู้สึกแย่ แต่ขออย่าท้อแท้ เพราะคงไม่มีใครที่จะแพ้ได้ทุกวัน ข่าวลือมักถูกสร้างโดยคนที่เกลียด ส่งต่อโดยคนไม่คิด และถูกเชื่อโดยคนหูเบา ผิดน้อย ผิดมากไม่สำคัญ สำคัญว่าสำนึกผิดหรือเปล่า ครั้งหนึ่งที่ผิดพลาดอาจทำให้ไม่มีโอกาสได้แก้ไข คิดก่อนที่จะทำอะไรลงไป จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในสิ่งที่ทำ ไม่มีความสำเร็จใดที่จะไม่ใช้ความพยายามและเวลา ความลำบากที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน อย่าทิ้งความฝันเพียงเพราะรู้สึกว่ามันไกล ถ้าไม่ลองเดินไปแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าไกลจริง อย่าคาดหวังกับสิ่งที่มีชีวิต อย่ายึดติดกับสิ่งที่มีวันดับสลาย อย่ายอมแพ้หากยังมีลมหายใจ อย่าประมาทมากไปกับใจคน คืนที่ท้องฟ้ามืดที่สุด เราจะเห็นดาวได้ชัดที่สุด และวันใดที่เราทุกข์ที่สุด เราจะได้เห็น